ขันที่สูง ค่าครองชีพที่แพงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมไล่เรียงปัญหามาคำถามที่จะถามทั้งห้าท่านนะครับคือก็คือว่าในฐานะที่เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยแต่ละท่านจะมีวิธีการเยียวยา พี่น้องประชาชน หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับเชิญดรก่อนเลยครับ
ครับ ปัญหานี้ก็ จะนับวันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ มาจากความเครียดมาจากการไม่มีความสุข ไม่ว่าจะทุกคนเกิดมานั้นก็หวังอยากจะมีความสุข ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็มีสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี มีรายรับเพียงพอกับรายจ่าย และที่สำคัญ ก็ต้องมีหลักคิดหลักยึด ในการดำเนินชีวิตมาตั้งแต่เรื่องแรก เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ปัญหาความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ เป็นสิ่งที่น่าห่วงอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการขาดเหตุขาดผล พูดจาอะไรไม่ถูกใจ นะครับก็จะมีทะเลาะนะเบาะแว้งกัน ดังนั้นในฐานะที่เป็นพ่อเมืองกทม ถ้าเป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง เบื้องแรกก็ไปจะส่วนในในส่วนของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร นะครับในเยาวชนซึ่งเราบอกว่าต่อไปนี้ เราจะเป็นมหานครแห่งความสุขและก็สุขภาพจิตดี หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะสำนักพัฒนาสังคมสำนักงานชุมชน จะต้องมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะตามชุมชนต่างๆ ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนบ้านมีรั้ว ที่มีรายรับเพียงพอกับรายจ่าย ปัญหาตรงนี้ก็จะไม่มาก ผมเคยบอกเลยว่าปัญหาเรื่องปากท้องก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกไม่ว่าจะจากสถานศึกษาจากครอบครัว จากหน่วยงานต่างๆเรื่องของการคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็มีหลักคิดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความอดทนอดกลั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในทางพุทธศาสนานั้นพูดถึงเรื่องความอดทนไว้สามอดทน อดทนต่อการตรากตรำทำงานหาเลี้ยงชีพก็ต้องอดทนงานหนักเอาเบาสู้ อดทนต่อให้สองปัญหาสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องอดทนเราใช้เข้ามานานห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สุดท้ายก็คืออดทนต่อ คำพูดคำจาคำติฉินนินทาของคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อดทนยากที่สุดนะครับ ดังนั้นในกรุงเทพในส่วนของ กรุงเทพมหานครซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้หน้าหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้โดยตรง เราก็เห็นว่าในในฐานะที่กรุงเทพมหานครนั้นมีหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องอย่างใกล้ชิด จะเป็นสำนักงานเขตต่างๆที่ดูแลใกล้ชิด กับพี่น้องประชาชน ทุกคนนั้นโดยเฉพาะประธานชุมชนต่างๆ เราจะให้มีบทบาทนะครับ ในการที่จะให้ข้อคิดที่ถูกต้อง คือสรุปว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถ้ามีปัญหาเรื่องรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่าย เราก็ต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
สุดท้ายคือว่าต้อง กายดีนะครับ
ครับ
กายดี จิตใจดี มีความสุข ตรงนี้ปัญหาตรงนี้ก็จะลดลงครับ
ครับผมครับนี่คือดรประยูรนะครับเชิญอาจารย์ชัชชาติต่อเลยครับ
ฮัลโหลมันมีมันมีสองปัญหาอยู่นะครับ ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องปัญหาปากท้อง พอรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายเกิน ก็ไปถึงปัญหาเรื่องความเครียด ผมว่าปัญหาเรื่องปากท้องเนี่ยนี่มันก็มีแนวคิดนะครับ อย่างอย่างถามว่ากทมควรจะทำอย่างไรเรื่องปัญหาปากท้อง เราควรจะให้สวัสดิการ เหมือนที่ท่านวิโรจน์เสนอไหม อันนี้ผมก็เป็นเป็นคำถามที่ต้องดูให้ดีนะว่า ระหว่างเมืองสวัสดิการ ทำได้ไหมจริงแล้วมันต้องเป็นรัฐสวัสดิการอ่ะคือมันต้องเท่าเทียมมาทั้งประเทศระดับหนึ่งนะถ้ากรุงเทพให้มากกว่าสุดท้ายมันอาจจะมีความ ไม่เหมือนกันระหว่างจังหวัด อาจจะมีการไหลเข้าไหลออกได้ แต่ผมเชื่อว่าวิธีหนึ่งที่น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งคือการให้บริการที่เป็นรูปแบบการให้การศึกษา การสาธารณสุข รูปแบบที่ให้ in kind ไม่ให้ in cash นะว่าสมมติเราให้เงินกับคนเนี่ยสุดท้ายมันก็คือ zero sum เรามีว่า เจ็ดจุดแปด หมื่นล้าน เราต้องเอาเงินไปให้ อุดหนุนผู้ผู้สูงอายุ สี่ร้อย บาทเนี่ยก็จะเป็นงบประมาณก้อนหนึ่ง ซึ่งก็ต้องเอามาจาก ที่ใดที่หนึ่งของกทมถูกไหมผมว่าสิ่งแรกที่อาจจะเริ่ม โฟกัสก่อนคือ เอาสิ่งที่มีอยู่นี่แหละที่ทำอยู่ข้าราชการลูกจ้าง แปดหมื่น คนเนี่ยกลับมาบริการประชาชนให้เต็มที่ได้ไหม เอาทรัพยากรที่มีอยู่สำนักสาธารณสุข การแพทย์ อนามัย ศูนย์สาธารณสุข ลงไปดูแลประชาชนให้เต็มที่ได้ไหม โรงเรียนให้เรียนฟรีจริง ๆ ได้ไหม คือเอาให้จริง ๆ ว่าไม่มีคอสเพิ่ม ไม่มีต้องมาจ่ายค่า การศึกษาเพิ่ม ดูแลเด็กจนถึงเจ็ดถึงห้าโมงเย็นได้ไหม คือพ่อแม่ทำงานยังไม่มีคนอยู่ที่บ้าน ลูกต้องอยู่ที่โรงเรียนก่อน ดูแลเขาจนถึงช่วงช่วงเย็นได้ไหม มีศูนย์เลี้ยงเด็กอ่อน เพื่อให้พ่อแม่ที่มีลูกเล็ก สามารถเอาลูกมาฝากได้ตั้งแต่หกโมงเช้า ด้วยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายได้ไหม ให้มีพวกนี้แหละ ซึ่งมันช่วยลดต้นทุนเขาได้ โดยที่กทมเองไม่ได้ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาก เพราะเอาทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว มาบริหารอย่างมีประสิทธิภาพผมเชื่อว่าขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปไปเพิ่มงบประมาณเอาเงินให้เพิ่มเนี่ย ผมว่าเรามาดูก่อนว่ามีตรงไหนไหมที่เราสามารถช่วยเรื่องเรื่องปากท้องเรื่องค่าใช้จ่ายประชาชนได้ เราสามารถเอาระบบสาธารณสุขเข้าไปถึงบ้านได้ไหม เรามีนโยบายทำโรงพยาบาลหมื่นเตียง คือแทนที่ต้องให้คน ผู้ป่วยที่ติดเตียงในชุมชนต้องมาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราส่งแพทย์พยาบาลซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยไปดูแลเอาเตียงของบ้านเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุขได้ไหมลดค่าใช้จ่ายในการดูแลมี caretaker ลงไป พวกนี้ผมว่าคือจุดหนึ่งที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเรามีเราเปิดถนนคนเดินได้ไหมให้คนเอาของมาค้าขายในพื้นที่หาพื้นที่ราชการพื้นที่สาธารณะที่ไม่ได้กีดขวางทางเดินแล้วก็มีแหล่งที่คนสามารถ ทำกิจกรรมการค้าได้โดยไม่มีต้นทุนเพราะคนตัวเล็กตัวน้อยไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรไม่สามารถถึงแพลตฟอร์มในการค้าขายได้ผมว่าขั้นแรกเลยกทมต้องเน้นเรื่องเอาสิ่งของตัวเองที่มีอยู่ก่อน และเอาพวกนี้มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วก็เพิ่มรายได้ให้ประชาชน ส่วนที่สองผมว่าเรื่องความเครียดเนี่ยผมว่ากทมมีส่วนช่วยสองเรื่องแน่นอนนะก็คือเรื่อง
ครับ
พื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพพื้นที่สีเขียวการให้คำแนะนำ ศูนย์สาธารณสุขที่ให้คำปรึกษาเรื่องเรื่องความเครียดเรื่องจิตวิทยาด้วย
ครับ ครับ ขอบคุณครับ เชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ เรื่องของความเครียด เรื่องของค่าครองชีพที่แพง กทมจะเยียวยาอย่างไรครับ
ผมคิดว่าถ้าเป้าหมายสูงสุดเราคือการสร้างรัฐสวัสดิการเนี่ย กับกรุงเทพมหานครที่มีงบประมาณหนึ่งแสนล้าน เก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างได้ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านแล้วเราไม่กล้าเป็น sandbox ในการทำก่อนเนี่ย เพื่อส่งสัญญาณถึงรัฐบาลเนี่ย ว่าคุณควรต้องจัดสรรงบประมาณมาเพื่อจัดสวัสดิการให้กับประชาชนทางตรงได้แล้ว ผมว่า ผู้ว่าต้องกล้าหาญอย่างนั้นน่ะกล้าที่จะเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพส่งสัญญาเรียกร้องรัฐสวัสดิการถึงรัฐบาล ไม่ใช่บอกว่า รัฐบาลกลัวว่าคนจะไหลเข้ากลัวว่าคนจะไหลออก คนไหลเข้ายิ่งดีเนี่ยเพราะการบริโภคมันเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแล้วกรุงเทพมหานครก็ได้แวตเนี่ย ดังนั้นผมผมยืนยันตรงนี้ว่าภาษีที่ดิน หนึ่งหมื่น ล้านเราสามารถจัดสรรมาเพิ่มให้กับสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุได้เราสามารถจัดสรรให้กับเด็ก ศูนย์ถึงหก ปีและผู้พิการได้และถ้าคนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนที่เปราะบางที่สุดตัวเบามากขึ้นมีการบริโภคมากขึ้นเมืองจะมีชีวิตชีวามากขึ้น ผมว่านี่คือความกล้าหาญที่ผู้ว่าต้องทำเพื่อรับผิดชอบกับคนกรุงเทพทั้งหมด เพราะนี่ผมยืนยันจริงๆสอง สิ่งที่ผมคิดว่าผู้ว่าทำได้คืออะไรบ้านพักอาศัย ทุกวันนี้คนกรุงเทพเงินเดือนเราขึ้นไล่ตาม ค่าบ้านไม่ไหวนะครับเราซื้อบ้านไม่ไหวนะครับเราถูกไล่ให้ออกไปจากกรุงเทพโดยไม่รู้ตัวและกรุงเทพกำลังจะกลายเป็นธีมปาร์คหรือสวนสนุกนะครับ คุณไปผ่อนบ้านในชานเมืองคุณผ่อนถูก แต่ค่าเดินทางเข้ามาวันละสองร้อยอย่างนี้ คุณจะอยู่กันแบบนี้เหรอ ผมว่าผู้ว่าต้องกล้าที่จะออกบอนน่ะกล้าที่จะเอาเงินสะสมที่กรุงเทพมีอยู่ ห้าหมื่น ล้านน่ะเอามาสร้างบ้านพักอาศัยที่เรียกว่าบ้านคนเมือง แฟลตข้าราชการทหารบกทำดีได้ ข้าราชการระดับนายพลอยู่ดีได้ ทำไมจะจัดสวัสดิการ บ้านคนเมือง ที่มีอายุ สามสิบ ปีผ่อนไหวให้กับประชาชนไม่ได้ และเราคิดให้ครบ คิดให้มีพื้นที่ทำกิน มีพื้นที่ตลาด มีพื้นที่จอดรถ เพื่อให้นิติบุคคลได้เก็บเกี่ยวรายได้เอาไว้บำรุงรักษาอาคาร คิดไม่เหมือนการเคหะ ที่ทำแต่ที่อยู่อาศัย แต่ไม่คำนึงถึงวิถีชีวิต การทำกินของคนถูกไหม ผมว่าพอกันทีกับการที่เราต้องทำงานในเมืองจ่ายค่าโดยสารวันหนึ่งสองร้อยเพื่อเข้ามาในเมือง ผมว่ามันไม่ใช่ และสุดท้าย ที่ผมคิดว่าแบ่ง ความเครียดได้มากเลย คือบริการขนส่งสาธารณะ พอคุณตั้งเป้าผิดที่จะเอากำไรจากประชาชนทุกอย่างผิดฝาผิดตัวไปหมด ตอนนี้ ขนส่งทางบก ตอนนี้กรุงเทพมหานครสามารถขอ ขอขอเนี่ยการเดินรถจากกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงเลยนะครับ กรุงเทพมหานครตรงไหนฟันหลอสามารถจัดจ้างการเดินรถเมล์พาคนจากแหล่งที่อยู่อาศัยมาป้อนเข้ากับระบบรถไฟฟ้าได้เลยนะ สามารถออกตั๋วอุดหนุนได้เลยนะ จ่ายเจ็ดสิบใช้ได้หนึ่งร้อยเพื่อแบ่งเบา
ครับ
ค่าใช้จ่ายสำหรับคนกรุงเทพเพื่อให้คนกรุงเทพ ลดค่าครองชีพและใช้การสัญจรขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผมคิดว่าเรื่องนี้ผู้ว่าต้องทำให้ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ เชิญพี่เอต่อเลยครับคำถามเดียวกันครับ
ขอบคุณมากครับ ปัญหาใหญ่มากสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือปากท้อง ปัญหาที่สองสุขภาพจิต สองเรื่องนี้หนักหนาในปัจจุบันจริงๆนะครับ ปัญหาเรื่องปากท้องเนี่ยวิธีแก้เนี่ย วิธีเดียวที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ ลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้เท่านี้แหละครับ น้องๆครับ ลดรายจ่ายเราทำอะไรได้บ้างผู้ว่ากทมผมเสนอไปแล้วนะครับอันดับแรกอินเทอร์เน็ตฟรีทั่วกทมอันนี้ช่วยได้จริงๆ เขาทำแล้วห้าสิบเก้าเมืองนะครับ ช่วยเรื่องโอกาสทางการศึกษา นะครับช่วยเรื่องโอกาสในการทำมาหากิน ใครเข้าถึงออนไลน์ได้ได้เปรียบจริงๆและยังช่วยเรื่องการเข้าถึงสาธารณสุขได้ อันนี้ลดรายจ่ายให้เห็นเลยไม่งั้นวันเดือนนึงอาจจะถึงหกร้อยบาทนี่หายไปเลย นะครับ อันนี้คือการลดรายจ่ายได้ทันท่วงที ระยะต่อเนื่องเนี่ย คนกรุงเทพก็เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ ค่ากินอยู่ ค่าเดินทาง แล้วสำคัญเขาคิดถึงอะไรไหมครับ เขาลงทุนกับลูกทั้งนั้นอดออมกับลูกทั้งนั้น เรียนกทมรีเรียนฟรีแถมยี่สิบอย่างนะครับ แต่ว่าเราต้องสนับสนุนให้นะครับครูเนี่ย นะครับเขาอยู่กับเราเขาไม่หนีไปไหน แล้วให้เรียนต่อเนื่องต่างๆ เขาก็ได้เรียนฟรีและอยู่ใกล้บ้าน ลดทั้งค่าเดินทาง ลดทั้งด้านค่าเรื่องการศึกษา นี่คือเรื่องการลดค่าใช้จ่ายระยะสั้นและระยะยาวทันที ส่วนอีกด้านหนึ่งเพิ่มรายจ่าย เพิ่มขอโทษครับ เพิ่มรายได้เนี่ยกทมทำอะไรได้มั่งครับ เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้แหละ กระตุ้นเศรษฐกิจที่สุดก็คือการกระตุ้นให้เมืองไม่เฉานะครับ โปรโมทเรื่องเทศกาลของแต่ละเขตเงินหมุนเวียน แล้วน้องๆครับรู้ไหมวันนี้คนที่จะตายมากที่สุดคือพ่อค้าแม่ค้าครับ คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยไปถามทำหากินเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้น วันนี้เป็นยังไงครับ วันจันทร์ขายไม่ได้ บอกทำความสะอาดก็ไม่เห็นได้ทำนี่ ที่จริงแล้วควรจะขายได้ทุกวัน เพราะเรากินแล้วก็กินทุกวัน แต่การทำความสะอาดนั้นก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลทุกวันอยู่แล้ว อย่าไปดึงออกหนึ่งวันเลยครับ ชีวิตก็ดีขึ้นทันที ทั้งผู้ซื้อผู้ขาย รวมทั้งที่อยากทำอาจจะหลายๆคนก็อาจจะมีทางคล้ายๆกัน แต่ผมอยากจะทำก็คืออัดฉีดนะครับทำกองทุนสร้างงานจ้างงานชุมชนเลย ตรงนี้ทำงานแลกเงินครับ ไม่ได้ให้ฟรีนะครับคำว่าสวัสดิการนี่ไม่ใช่ต้องทำงานแลกเงิน ตรงนี้ สองพัน ชุมชน จ้างได้ไม่น้อยกว่า สามถึงสี่หมื่น อัตรา ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ส่วนเรื่องสุขภาพจิตสำคัญนะครับ เมืองที่เขาพัฒนาแล้วเขามีสายด่วนครับ แม้แต่ตอนที่เรียนอเมริกายังมีสายด่วนเลยเรียนเครียด หลายคนฆ่าตัวตายมาแล้ว สำนักอนามัยต้องเป็นเจ้าภาพมีสายด่วน มีจิตแพทย์ ไม่ใช่ปัจจุบันจิตแพทย์เป็นของสำหรับคนมีตังค์เท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดไม่มีเงินไม่เข้าถึงจิตแพทย์ได้หรอก แต่วันนี้ทุกคนเนี่ยมันเครียดเด็กๆนะครับ ผู้ปกครองหรือต่างๆ ตรงนี้กทมทำได้และจะทำคือทำสายด่วนนะครับ เกี่ยวให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับในเรื่องความเครียดทำได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านสุดท้ายครับคุณรสนาครับคำถามเดียวกันครับเชิญครับ
ฉันคิดว่าในช่วงยุคโควิดและหลังโควิดนะคะ คนก็ยากจนลงไม่มีเงิน ดิฉันเองก็คิดนโยบายเรื่อง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในแง่ของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยดิฉันคิดว่ากทมเนี่ยมีพื้นที่ว่างเยอะ ดิฉันอยากจะจัดสรรแล้วก็ให้คนจนเมือง หรือแม้แต่คนชนชั้นกลางมาใช้เป็นที่ปลูกผักอินทรีย์นะคะ ซึ่งการปลูกผักอินทรีย์เนี่ยก็เพื่อการบริโภคภายในภายในครัวเรือน แล้วถ้าเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะขายตรงนี้ได้ แล้วก็การจัดพื้นที่ในการที่จะให้คนจนสามารถที่จะทำมาค้าขายได้นะคะ ไม่ว่าจะหาบเร่แผงลอยเนี่ยถ้าหากว่าถนนบางที่ที่มันผ่อนผันลำบาก เพราะว่ามันจะแคบเกินไปใช้ไม่ได้ฉันคิดว่ากทมควรจะลงทุนในการทำศูนย์อาหารขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องเก็บค่าเช่าอะไรแพงนะฮะ อาจจะเก็บน้อยมาก แล้วก็ให้ ผู้ค้าขายเนี่ยขายอาหารในราคาถูก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการช่วย มนุษย์เงินเดือนหรือคนจนที่เขาจะมีโอกาสได้มากินอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาย่อมเยาหรือแม้แต่การที่เราจะสามารถประสานว่าเอ้ยเราสามารถที่จะมีอาหารฟรีได้โดยเอกชนหรือวัดอะไรต่อมีอะไรนะคะเพราะว่าเวลานี้เนี่ยถ้าเราเดินไปเนี่ยแถว อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยบางทีเราก็เห็นคนมารับอาหารฟรีมันมีคนที่มันจนจริงๆนะฮะที่แบบไม่มีรายได้เลยแล้วกลายเป็นคนเร่ร่อนซึ่งสิ่งเหล่านี้ยังคิดว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยเราต้องช่วยในเรื่องของอาหารการกินของเขาแล้วก็มาช่วยดูแลในแง่ที่ว่าทำยังไงจะให้เขามีอาชีพและทีนี้ก็คิดว่าการที่เรามี การจัดการบางอย่างที่จะช่วยลดรายจ่ายของ คนกทมนะคะนี่ก็เห็นด้วยกับท่านชัชชาตินะคะที่ว่าเราควรจะมีศูนย์เด็กเล็กเพราะว่าใน รัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสี่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารัฐต้องจัดการศึกษาฟรี สิบสอง ปี ซึ่งไม่ใช่แค่ตั้งแต่อนุบาลไอ้อนุไม่ได้ปหนึ่งนะคือเราสามารถลงไปถึงระดับเด็กเล็กแล้วก็เพื่อให้พ่อแม่ของเด็กเนี่ยสามารถไปทำงานได้ซึ่งเขาไม่ต้องไปจ้างหรือไม่ต้องเอาลูกไปฝากปู่ย่าตายายที่อยู่ต่างจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับเขาแล้วก็อาจจะเป็นการที่เราจะสามารถที่จะจ้างงานพี่เลี้ยงต่างๆซึ่งก็เป็นการจ้างงานที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นในส่วนนี้แล้วเรียนคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือค่าเดินทางเรียนคิดว่าค่าเดินทางอย่างรถไฟฟ้านะคะตั๋วเดือนต้องกลับมาใหม่ ราคาต้องน้อยกว่า หกสิบห้า บาทต้องทำได้ค่ะซึ่งสิ่งนี้เรียนคิดว่าทำได้แล้วก็เราควรจะทำ connectivity ในกทมไม่ว่าจะเป็นล้อรางเรือทั้งหลายเนี่ยลองมาคิดดูว่าเอ๊ะมันจะราคาเท่าไหร่มันอาจจะไม่ควรจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ รายได้ขั้นต่ำหรือไม่อันนี้เนี่ยเรียนคิดว่าสามารถคิดตรงนี้ได้เพื่อที่จะให้คนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายและอีกสิ่งหนึ่งเรียนคิดว่าเราควรจะติดตั้ง solar roof บนหลังคาเพราะว่าถ้าเราสามารถทำ solar roof ได้เนี่ยเราประหยัดค่าไฟการประหยัดค่าไฟก็เป็นการเพิ่มรายได้
ครับ อืม
แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเรียนคิดว่าสามารถทำได้เลยก็สามารถทำได้หลายอย่างโดยกทมอาจจะอาศัย advance ทุนไปให้ก่อน
ครับ
หรือเราอาจจะเชื่อมโยงกับเอกชนที่มาทำเหมือนกับ leasing
อืม
leasing รถแต่มา leasing ไอ้ solar roof
ครับ
อะไรเหล่านี้นะคะเรียนคิดว่ามันมีหลายประการมากที่เราสามารถทำได้ถ้าเราใส่ใจนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เอาละครับจริงๆแล้วยังมีอีกหลายคำถามนะฮะคำถามต่อไปจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับ ซึ่งพอบอกสิ่งแวดล้อมปุ๊บเนี่ยโอ้โหกทมเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะวันนี้เราขออนุญาตเจาะไปที่สองเรื่องหลักๆในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะเดี๋ยวมันจะเกินวงไปนะฮะนั่นก็คือเรื่องแรกครับแม่น้ำลำคลองในกทม ยัง